สวัสดีจ้าพบกับช่อง Ying Kob Lunla เจอกันอีกแล้วจ้า วันนี้เพื่อนๆ ใครที่เป็นติ่งเกาหลีนะ วันนี้จะพาไปร้านเกาหลีจ้า ร้านเกาหลีที่อยู่ในมอสโกนะคะ ใครที่เป็นติ่งเกาหลีไปติ่งดารานะ พวกแบ็คพิงค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็นักร้องดังๆของเกาหลีเนี่ย เดี๋ยวนี้จะพาไปร้านนี้ เขาตกแต่งได้สวยงามมากๆ แล้วก็เปิดเพลงเกาหลีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน แล้วไปดูอาหารนะคะ อาหารก็น่ากิน เดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะ มอสโกก็มีนะคะ ติ่งเกาหลีจ้า เราไปดูวิธีการเดินทางแล้วก็ไปกันเลยจ้า ค่ะ เราก็เข้าเมโทรเลยค่ะ ไปสายสีเทากับสีน้ำตาลตัดกันนะคะ เมนเดลินสกายา อ่า ตรงนี้นะคะ ไปเลยจ้า เดินทางกันเลย ถึงแล้วจ้า เมนเดลิสกายา อ่า เสร็จแล้วเราก็จะเดินออกทางประตูที่สี่ อ่า ขึ้นบันไดเลื่อนไปเลยจ้า ไปออกประตูหมายเลขสี่เลยจ้า เดินไปเลย นี่เลยค่ะ ออกประตูสี่จ้า ออกประตูสี่ นี่ขึ้นบันไดแล้วก็เลี้ยว เลี้ยว ขึ้นบันไดแล้วก็เลี้ยวขวา ออกมาจากเมโทรเราก็จะไป ออกมาก็จะเจอ โนโวเทล โรงแรม เราไปทางขวามือจ้ะ เดินไปขวามือเลย อ่า เดินไปขวามือ ผ่านร้านญี่ปุ่นนะคะ ขายของวัตถุดิบพวกมาม่าต่างๆนะคะ มีของไทยด้วยนะ ร้านเนี้ย แต่แพงอยู่เหมือนกัน ไปเราก็เดินผ่านไปเลยจ้า ผ่านนี่ เดินคู่กับถนนไปเลย ผ่านร้านอาหารทะเล ผ่านผับ บาร์ ผ่านตรงนี้ด้วย แล้วก็ถึงแล้วนู่น นี่อยู่นี่นี่นี่ร้านนี้เลยจ้า ถึงแล้วเพื่อนๆ ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วร้านเกาหลีนี่ อยู่ตรงนี้เองค่ะ เดินมาจากเมโทรประมาณ สองร้อย สามร้อย เมตร นะคะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนะคะ ไปเดินทางกันเลย เดินลงไปเลยจ้า เดินลงไปเลยจ้า ลงบันไดไปนะ บรรยากาศข้างล่างสุดยอด บี ที เอส ใกล้เมโทรด้วยจ้า ลงไปเลยจ้ะ ไปก็จะเจอเลยจ้า นี่ บรรยากาศ ใครที่เป็นติ่งเกาหลีมั่งเนี่ย มุมถ่ายรูปก็มีนะจ๊ะ บี ที เอส นั่น บี ที เอส อุ้ยน่ารักอ่ะ บอกเลยว่าเพื่อนๆต้องมานะคะ ติ่งเกาหลีต้องมาจ้า นี่ไง ติ่งเกาหลีต้องมาจ้ะ ใครที่เป็นติ่งเกาหลีต้องมานะจ๊ะ บรรยากาศดีมาก น่านั่ง น่านั่ง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไง นี่ มีกราฟเยอะแยะเลย ใครเป็นติ่งเกาหลีนี่ ปาสติโต ว้าว ใครที่เป็นติ่งเกาหลีนะจ๊ะ อยู่ มอสโกก็มีจ้า อุ้ย ดีงามอ่ะ โอ้ นี่ น่ารัก เมนูให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย โดยเฉพาะชีสนะ อ่า ไส้กรอกชีสนะคะ คิมพับนะคะ ต๊อกบกกี ข้าวผัดเนื้ออะไรเยอะแยะมากมายเลย นี่เห็นไหม คิมพับ ลองมาชิมเอาแล้วกันนะคะ นี่ชีส ไส้กรอกชีส ไป ลองชิมดูจะได้รู้ อาหารจานเดียวนะคะ ไม่มีปิ้งย่างนะ ลองมาเลือกดู นี่เราก็จะสั่งชีสอันนี้นะคะกิน ไปจ้า กิมจิก็มีนะจ๊ะ นี่บิงซูก็มี มาลองชิมดู ไปจ้าติ่งเกาหลีต้องมาจ้ะ
ไม่ไม่รู้นะเนี่ยเป็นร้านเกาหลี
ติ่งเกาหลีต้องมาจ้า นี่ มาเลยนะจ๊ะ ติ่งเกาหลีต้องมาจ้ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป มาลองชิมกันเลยนะจ๊ะ ไป ลาไปด้วย ชื่อไปร้านนะจ๊ะ ไป ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  แล้วกดติดตามให้กับช่อง Ying Kob Lunla แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ